ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวตัวหวีไม่ใช่ตัวหวีตัว Push Stick นะครับตัวกดไม้นะครับของ magswitch อีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้ เราจะมาดูว่า มันดียังไงบ้างนะครับตัวนี้เขาจะทำเป็นMDF นะครับที่ เป็นร่อง V มาแต่ตัวนี้เขาก็จะแนะนำว่าเขามีขายนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าตัวนี้ถึงเวลาเราไปทำใส่เองนะครับเราอยากได้ ฐานที่หนาแค่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ยึดกับตัวนี้แล้วก็สามารถตัดผ่านไปได้เลยนะครับพอด้านล่างเราเสียเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนไม้ตัวนี้นะครับ จะให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมานั่งดัดแปลงหรือปรับอะไรเลยนะครับก็เป็นแบบง่ายๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฐานนะครับ ตัวฐานเนี่ยเขามีมาให้ นะครับ ก็จะเป็นสำหรับติดบนอลูมิเนียมถ้าใครมีรั้วอลูมิเนียมเขาก็จะมีกาวสองหน้านะครับมาให้นะครับแต่ถ้าใคร ไม่ได้เป็นรั้วอลูมิเนียมก็ยิ่งดีเลยนะครับก็จะเป็น แม่เหล็กนะครับ ฐานเขาจะเป็นแม่เหล็กสมมุติเราจะใช้โต๊ะเลื่อยเนี่ย นะครับ บางทีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยชอบหายนะครับหรือว่าบางทีมันไม่อยู่ใกล้มือเราเนี่ยเราก็ไม่อยากใช้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะให้เป็นฐานแม่เหล็กมาด้วยสมมุติตัวนี้เพจมันเราจะไปติดที่กำแพงก็ได้ ถึงเวลาเราไปติดมันก็ไปเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ magswitch เนี่ยก็จะต้องมีแม่เหล็กเป็นส่วนผสมอยู่แล้วสมมุติเรามาทำงานบนโต๊ะตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะเอา มันมาวางไว้ใกล้ๆไม่ใกล้ๆมือนะครับเราจะได้ไม่ขี้เกียจในการใช้นะครับ เนี่ยเราก็มาไว้ใกล้ๆมือเลย นะครับไว้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเราก็ไว้ใกล้ๆมือเลยแล้วเราก็มาใช้โต๊ะเลื่อยเรานะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะเห็นว่าผม เอา ตัวนี้มาย้ายตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเมื่อเราเก็บนะครับเราอาจจะเก็บไว้กับตัวโต๊ะเลื่อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะย้ายที่มันไปเก็บได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยเมื่อเรามาดูแนวนี้นะครับสมมุติเราต้องการเอาตัวเนี้ย มาเก็บอีกด้านหนึ่งเราก็สามารถเอามันมาแปะได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บไว้โต๊ะเลื่อยได้เลยนะครับ แค่นี้เองเราก็สามารถมีที่เก็บนะครับ เจ้าตัวนี้ได้ทุกๆที่นะครับบนการใช้งานของเรานะครับเราก็สามารถ เก็บได้ทุกๆที่เลยนะครับด้วยเจ้าตัว กดไม้ของ magswitch ชุดนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยน่าจะมีติดโต๊ะไว้นะครับ นี่นะครับ work มาก เวลาเราใช้งานบนโต๊ะ เราก็วางไว้นะครับ ใกล้ๆมือนะครับ หรือจะวางตรงนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ย เราวางไว้ใกล้ๆมือเลย แล้วก็ไม่เกะกะด้วยในการทำงานนะครับ จะใช้ก็ใช้ เวลาจะเก็บก็แค่ติดเข้าไปนะครับ เราเก็บไว้ได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ